ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนุ่ม Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมของครบแล้วนะครับทุกคน มีสตรอเบอรี่ตาเรกิ แล้วก็ องุ่นโพโด แล้วก็อาควาหรือแอปเปิล แล้วก็มีไม้แล้วก็ มีน้ำตาลด้วยนะครับผม เราไปทำกันเลย เราก็จะมา ชิมเอ่อ ผลไม้กันก่อนนะว่ามันจะอร่อยบ่ อร่อยมากเลยครับ พูด ต่อไป องุ่น อร่อย อร่อยมาก เราต้องเอาตัว เอ่อ เอาเล็กๆนะ พอ วิธีต่อไปเราก็จะมาเสียบไม้เด้อ เราเอาแบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็จะเอาแบบผสมนะ ขออภัยด้วยนะ ขอโทษนะครับ เสียบผิดขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราช่องช่องช่องไม่ ไม่ได้อีกก็ ลำบากใจ แล้วก็ได้รวมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จัดสวยๆนะครับผม โอ้โห หน่วยใหญ่มากเลย โอ้โห โอ้ไม่ได้ มันต้อง หรือเราจะเอาต่อ หน่วยใหญ่เกิน โอ้โห โอ้โห ได้แล้วขนาดเนี้ย องุ่นเราก็ต้องเอาแบบ เอาประมาณยาวๆ ได้มาแล้วนะครับ ต่อไป เราก็จะมาเสียบกัน อือ ไม่รู้ว่าจะพอบอก กว่าไม่พอดิ พอ อ้าว ครับ ห้าลูกพอบอก มือสั่น พอ ทำไมจะไม่พอล่ะ อู้ น่ากินไหมครับ ตอนต่อไปไปต้มน้ำเชื่อมนะครับผมไปกันเลยน้ำแข็ง แล้วเราก็ต้องเทน้ำแข็งใส่ใส่หม้อนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งแล้วนะครับทุกคนเอาไว้แช่ ที่เราทำ เอ่อผลไม้เคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับทุกคน โอ้เหีย กว่าจะได้นะครับเทปไปหลายรอบเลย แต่ก็คุ้มค่านะ เพราะว่าเราก็ได้ สักที เสร็จแล้ว เราก็ต้อง ใส่เลย ต่อไป เปิดไฟหน่อยแม่เดี๋ยวมันจะละลายดิ ถ้ามันถ้าเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบ ว้าว ที่เราทำเสร็จแล้วเรามันก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคนเรามาชิมกัน อืม อือหือ อืม
มันกรอบกรอบไหม กรอบกรอบไหม
แต่แข็งไปนิดหน่อย <laughs> อร่อย ลูกที่สองเรามาชิมกัน อือหือ อร่อยเกิน
ดังกรอบกรอบไหม
อืม อร่อยจนติดคอเลย อืม ทำสำเร็จแล้วนะครับทุกคน ว้าว เรามาชิมอันนี้กันเลย เสียงดังกรอบๆ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับทุกคน อือหือ ต่อด้วยสตรอเบอรี่นะครับทุกคน อือหือ
เหมือนกับที่ในร้านไหม
อืมอืมอืม ความหล่อลงมาแล้วก็
ตากล้องก็อื่นน้ำลายน้ำแล้วล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้หนุ่ม Channel ด้วยนะครับ ตามไปดูคลิปต่อไปกันเลย อ้าง เออ อืม บายบายแล้วอ่ะเนาะผมว่าเทียบนมข้นดีกว่านะ อร่อยกว่าจริงด้วย หวานกับเปรี้ยวมัน